จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับวันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศมาดูการเลื่อยไม้ บ้างนะเป็นการเลื่อยไม้สักนะครับไม้สักพม่านะครับ ตามมานะครับตามมา ได้ยินไหม ถ้าอาจจะไม่ชัดเจนก็ นิดหน่อยนะครับเพราะว่าเสียงเลื่อยดังนะครับ ยืนตรงนี้ดีกว่า เป็นไง เป็นไม้พม่านะครับต้นใหญ่นะครับ เนื้อสวยงามนะครับผม การเลื่อยไม้จะมีการตั้งไม้โต๊ะนี้เขาเรียกว่า โต๊ะผ่านะครับเรียกว่าโต๊ะผ่าพามาชมกันนะครับเรียกว่าโต๊ะผ่านะครับโต๊ะผ่าไม้จากไม้ท่อนนะครับ ไม้ท่อนคือไม้ซุงนะครับยังไม่เป็นเหลี่ยมเลยยังเป็นซุงอยู่แต่ผ่ากลางละตอนนี้นะ อันนี้เป็นการเลื่อยไม้แบบ วัตถุประสงค์คือเอาไปทำ ชิ้นส่วนของ ก็เรียกโลงจำปานะโลงจำปาคือชิ้นส่วนเป็นโลงจีนนะครับโลงจำปาหมายความว่าโลงศพนะครับ ก็ใช้ไม้สักนะครับเป็นเกรดของไม้พม่านะ เห็นไหมยังเป็น นี่อยู่นะครับ ยังเป็นแบบ โค้งๆอยู่ยังเป็นต้นอยู่ไม่ออกมาเป็นเหลี่ยม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับคร่าวๆ ได้เสียงจะ เบาแล้วตอนนี้เราปิดด้วยแล้วตอนนี้จะต้องมานั่งตั้งไม้ใหม่ อันนี้เดี๋ยวจะตั้งไม้ใหม่อีกรอบหนึ่ง นะครับตั้งไม้ใหม่เพื่อจะผ่าใหม่อีกรอบคือกรรมวิธีจะเยอะนะครับกรรมวิธีจะเยอะหน่อยนะครับ อ้าวโอเคเดี๋ยวเราพาเดินเล่นๆกันนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นซุงของไม้ มีทั้งไม้พม่าด้วยนะครับ แล้วก็ไม้สักสวนป่าด้วยแบบเนี้ยก็เป็นไม้สักสวนป่านะแต่เป็นต้นใหญ่เห็นไหมครับ เนี่ย ไม้สักสวนป่าของเราคือต้นใหญ่นะ ไม่ใช่ต้นเล็กเลยต้นใหญ่นะครับ ที่เราทำ ไม้ประสาน นะครับ มานี่ เดินทางนี้ดีกว่า แบบนี้ก็จะเป็นไม้พม่านะครับ เห็นไหมครับไม้พม่าก็เริ่มเทิมเลย นะครับไม้สักพม่านะ พามาชมพามาชม เนี่ย ตัวนี้จะเป็นไฮไลท์หน่อย นะครับจะเป็นไม้พม่าแต่ตอนนี้ เป็นไม้ที่เป็นร่องน้ำนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดสนใจนะครับจะเอาไปทำเสาบ้านก็ได้นะเป็นไม้เป็นร่องน้ำเนี่ย นะ ตรงนี้เราก็มีนะเป็นไม้แบบเป็นร่องน้ำ ทำเสาบ้านอะไรแบบเนี้ยนะครับตกแต่งนะครับ การตกแต่ง วันนี้พาเดินชม เดี๋ยวเราเดินชมไม้แปรรูปกันก็ได้นะ กี่นาทีละ โอเค